ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์
สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปจับตุ๊กแกกับน้ากมลนะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดผมจะถ่ายคลิปลง YouTube
เอ้ย
ผมจับมือเปล่าก็ได้ตุ๊กแกนะ
ตุ๊กแก
เดี๋ยวผมจะโชว์พาวให้ดู จับมือเปล่าเลย
อืม กัดนะดิ
บ้านหลังนี้เหรอครับ
เออ
โอเค กดกิ่งนะครับ มานะครับเจ้าของบ้าน สวัสดีครับ
ครับครับด้านหลังครับ
ด้านหลังครับ อ๋อเป็นเหยียบหอยทากตาย
เฮ้ย
ตัวนั้นเหรอตัวเล็กๆนะ
เล็กอะไรมึงอ่ะ <laughs> มันไม่เล็กหรอก
นี่นะครับ มันอยู่ตรงนั้นเหรอ ที่ผมซูมเข้าไปเนี่ย ได้เลยนะครับ นี่ครับตุ๊กแก จะทำยังไงกับมันเนี่ยฆ่ามันเลยเหรอ
เฮ้ย
บาปนะ
มึง
นี่ครับตุ๊กแก ดูสิน่ารักมากเลย <laughs> บ้านเลขที่ก็45477นะครับ รถที่ขับมาก็ซูเมอร์เอ็กสีดำแดงครับ นี่ครับทะเบียน กรุงเทพมหานคร จับด้วยผมแล้วก็น้ากมลครับผมแทบไม่ได้จับเลยผมแค่ถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายวิดีโอครับ พอคล้องเสร็จแล้วก็มัดอย่างนี้นะครับกันมันหลุด จับมาเสร็จไปแล้วครับก็ เอาออกมาจากหมู่บ้านนะครับแล้วก็เอามาปล่อยตรงสะพานตรงนี้นี่ครับสะพาน ปล่อยลงแม่น้ำครับ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ ปล่อยแล้วครับ เรียบร้อย จะจมน้ำตายไหมเนี่ย
โอ้ยน่าจะจมอะไรว่ายน้ำต่อมแต้มอยู่
เฮ้ยมันว่ายน้ำแล้ว เห็นไหมครับ
เออ
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ผมเห็นมันว่ายน้ำไปแล้ว มันว่ายน้ำได้
เอาถือ
มันเรียนวิชาว่ายน้ำมาจากไหนนะ
เฮ้ยสักสีขาวมัน ได้หมดนะ
อ๋อ มันว่ายน้ำได้หมด ครับหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ส่งรายงานครับ ในไลน์กลุ่ม กี่รูปนะ
รูป
รูปเดียวก็พอใช่ไหม ผมถ่าย2รูป
สองรูป
โอเค2รูป
ดำเนินการจับตุ๊กแกให้ลูกบ้าน แปลงที่ 45/477 ครับ
45/47ดำเนิน การ จับ ตุ๊กแก ให้
ลูกบ้าน
ลูกบ้าน
แปลงที่
ลอลิงลอลิง
โรลิง
แปลงที่ 45/477
ครับ
ครับ
แค่นั้น
ดำเนินการจับตุ๊กแกให้ลูกบ้าน แปลงที่ 45/7 ครับ โอเค ส่งละ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็เพื่อให้หำผมใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ